คำพยานโดยรวมใครรู้สึกสบายกายขึ้นเมื่อหลังจากนมัสการแล้วยกมือขึ้นค่ะใครรู้สึกเบาสบาย เบาสบาย ใครรู้สึกสบายใจขึ้น ยกมือขึ้นค่ะ ปรบมือขอบคุณพระเจ้าทั้งสามพระภาคนะคะพระบิดา พระเยซูและพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ โอเคนางก็จะขอบคุณพระเจ้าว่า อาทิตย์ที่แล้วมาเนี่ย เราไปรับใช้ตะการใช่ไหมคะ ก็ถือว่าเป็นการลุย เป็นการบุก เขาเรียก พื้นที่ใหม่เนาะ เราก็ไม่เข้าใจทั้งหมด ว่ามันเป็นการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณหรืออะไรก็ไม่รู้แหละแต่ กลับมา จำความได้ก็ ตอนแรกก็ไม่ได้มีอาการอะไรนะ ทีนี้นางก็กลับไปในเมือง นางก็รู้สึกตัวเองเหมือนสู้กับไข้หวัด มันมีอาการเหมือนสู้กับไข้หวัดก่อนนะ แต่ไม่ได้เป็นหวัดนะพี่น้องแต่ว่ามันเหมือนในร่างกายเรามันเหมือนเราสู้กับเชื้อโรคยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าเราก็ขึ้นไปเยี่ยมพ่อบุญมาวันหนึ่ง อดสาไป บ่ได้ว่าเข้มแข็งปานใดแต่ว่ากะลิตนเล่าเพราะว่ามื้อนั้นพ่อยี่จาบ่ไปหาเรา ก็เลยอยากเราโดดเดี่ยวก็เลยอดสาขึ้นไปหาเรา ก็ไม่ได้ไปรับใช้อะไรมาก ตั้งใจไม่ไปรับใช้หรอกพี่น้องแต่ว่าพอเดินลงมาก็อดไม่ได้ที่จะแจกใบปลิวคนมันหลายก็เลยแจกใบปลิว พอแจกมาหอดนาโรงพยาบาลมองเขาเจ้ารถแท็กซี่รถตุ๊กๆจอด มองเอียงก่อน ล้อรถนะ ก็ไปเจอพี่น้องคนบ้านน้ำแท่งเนี่ยซึ่งนางเจอเขาเป็น2 อาทิตย์แล้วเขามาเฝ้าแม่เขาที่ป่วยคนแถวบ้านน้ำแท่ง บ้านดงแถบ ผู้ชายนะแกก็ยังไม่กลับเอ้า ไอ คือนางก็คงไม่เห็นแกแต่แกทักนางเอ้าน้องยังอยู่อีกเหรอตั้ง2 อาทิตย์แล้วนะเนี่ยครับแม่ผมยังไม่หายอะไรเงี้ย แกนั่งสูบบุหรี่อยู่ สูบบุหรี่แล้วก็ไอแคกๆสูบแล้วก็ไอนางก็แจกใบปลิวแล้วก็ประกาศกับคนละแวกนั้น แล้วก็คุยกับแกคือจริงๆประเด็นคือคุยกับแกนี่แหละ นางบอกน้องพี่เจอน้องมา 5-6 ครั้งแล้วนะเนี่ย ทำไมน้องยังไม่กลับอีกแล้วจริงๆพี่ว่าพระเจ้าให้น้องให้พี่มาหนุนใจน้องนะเนี่ยเพราะว่าเขาก็เหมือนกับเคยรู้จักพระเจ้าเพราะว่าแถวบ้านดงแถบใช่ไหมคะ เขาก็รู้จักคริสเตียนอยู่อะไรเงี้ย นางก็เลยได้หนุนใจเขาแต่ตอนที่นางหนุนใจน้องคนนี้ซึ่งสูบบุหรี่ไปด้วยฟังไปด้วย แล้วก็ไอใส่นางด้วยนะ แต่กลายเป็นว่า คนละแวกนั้นยืนฟัง นางก็เลยเห็นว่าคนอื่นเขายืนฟังนาง นางก็เลยคุยกับน้องคนนี้เป็นการประกาศใส่คนนี้ เล่าให้คนนี้ฟังแต่หนุนใจอีกคนนึงหลายๆคนใช่ไหม แล้วก็มีคนมาคุยกับนาง เหมือนกับว่าผมก็เคยไปโบสถ์ครับแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าใครไม่ไปโบสถ์วันอาทิตย์นะบาป ตกนรกผมก็เลยเลิกไปเลย คือก็เลยได้อธิบายให้เขาฟังอีกว่าไม่ตกนรกแค่พระเจ้าอยากให้เราไปนมัสการพระเจ้าไอ้สมัยบอกว่าต้องไปวันอาทิตย์ถ้าใครไม่ไปแล้วตกนรกอ่ะมันเป็นการยึดพระบัญญัติ ซึ่งถ้าใครผิดพระบัญญัติก็ตกนรกอันนั้นมันสมัยก่อนพระเยซูมาตายไถ่บาปแต่ทุกวันนี้พระเยซูน่ะเป็นวันสะบาโตให้เราแล้วถ้าเรายุ่งจริงๆเราไม่สามารถไปได้แล้วก็นมัสการอยู่ไหนก็ได้พระเจ้าอยู่ในเราแล้วก็นมัสการทุกวันอะไรเงี้ยเนาะก็คือได้หนุนใจอีกคนนึงด้วยความหมายคือวันนั้นอุตส่าห์ว่าจะไม่ประกาศเพราะว่าตัวเองสุขภาพไม่ค่อยดี คิดว่าจะไปเยี่ยมเอาข้าวเอาขนมไปให้พ่อบุญมาแล้วก็จะลงมา กลายเป็นว่าก็ได้ประกาศแล้วก็ถูกคนไอใส่บุหรี่ ที่เขานั่งอยู่นะเขาสูบบุหรี่กันหมดเลยมันเป็นโซนสูบบุหรี่ <laughs> เราก็ไปประกาศกับคนที่สูบบุหรี่ใช่ไหมทุกคนสูบบุหรี่หมดเลยแต่นั่งตั้งใจฟังแต่หลายคน เอาให้ผมนั่นเลยครับคือนางก็แจกใบปลิวหลายคนนางยังไม่แจกเขาก็กวักเอาให้ผมนั่นเลยครับเขาก็ฟังเราใช่ไหมเขาก็กวักเอาใบปลิวให้ผมนั่นเลยครับอย่างเสียก็เลยได้หนุนใจหลายคน แบบแต่ไม่ได้นำรับเชื่อนะ เล่าให้ฟังก็คือว่า สุดท้ายก็ได้รับใช้อยู่ดีก็ได้ประกาศอยู่ดีแต่ความหมายคือมันไม่สบาย พอเราเริ่มรู้สึกว่าเราสู้กับไข้หวัดเอ๊ะกูไปติดอิหยังมาจากหนอกคนนั้นบ่น้อมันไอใส่นะคือเขาไอใส่เราสูบบุหรี่ไปก็ไอใส่เราอะไรเงี้ย แล้วทีนี้เรื่องของเรื่องคือ อีกวันหนึ่งตะบะแตก ไปซักผ้าแล้วก็ไปเจอเขาขาย น้ำพริกกะปิกับหน่อไม้ต้มแล้วก็นึ่งผัก แล้วเราก็ซื้อมากินคือด้วยความที่เวลามันสู้กับไข้หวัดมันรู้สึกอยากกินอะไรที่มันรสจัดๆใช่ไหมคะแล้วหน่อไม้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราชอบ เคยบอกตัวเองว่าฉันจะไม่กินหน่อไม้อีกแล้วต้มหน่อไม้อะไรเงี้ยแต่วันนั้นตะบะแตกเพราะว่ามันมีอาการเหมือนเราสู้กับไข้หวัดแล้วเราอยากกินอะไรให้มันสดชื่น เราก็เลยซื้อน้ำพริกกะปิกับต้มหน่อไม้มากิน ด้วยความที่เอามาเปิดกินตอนกลางคืนกลับบ้านไปแล้วก็มีแต่ต้มหน่อไม้ มันไม่มีอย่างอื่น กินคำแรกก็รู้สึกมันเหมือนจะบูด มันเหมือนมีอาการบูดหน่อยนึงแต่ว่าเราก็กินต่อ <laughs> กินต่อจนหมดเลยรวมทั้งน้ำพริกกะปิ หลังจากนั้นเอาละว่า ท้องก็เหมือนกับมีลมมีแก๊สมันเหมือนเราจะท้องเสียแต่มันไม่เสียสักที แล้วพออีกวันหนึ่งนางก็ถ่ายออกมา รู้เลยว่าเชื้อโรคมันเป็นเชื้อโรคที่อยู่ในลำไส้ อาการไข้ที่นางรู้สึกว่าตัวเองเป็นไข้ต่ำๆมันเกิดจากเชื้อโรคในท้องด้วย แล้วอาจจะเป็นเหมือนสู้กับไข้หวัดที่เราไปรับมาจากที่อื่นด้วยนะคะความหมายคืออยากจะบอกว่าอย่างนี้จนกระทั่งเมื่อคืนนี้ ไม่คิดว่าจะมาโบสถ์ได้ยังโทรมาถามพี่น้องว่าเป็นยังไงบ้างคะคือซาวเสียงความหมายซาวเสียงว่าถ้าคนเหล่านั้นเจ็บป่วยฉันก็อาจจะไม่ต้องไป ก็แต่พี่น้อง ดูเหมือนกับอยากจะมาโบสถ์ทุกคนต่างก็อยากจะมาโบสถ์ฟังน้ำเสียงแล้วนะคะเราก็เลย ฉันเป็นศิษยาภิบาลฉันจะอ่อนแอได้ยังไงเนอะว่าพี่น้องอยากจะมาโบสถ์ฉันจะลาได้ยังไงต้องไปให้ได้อะไรเงี้ยก็เลยเมื่อเช้านี่ก็เมื่อคืนนอนก็ยังเหนื่อยๆอยู่นะเมื่อเช้าไม่อยากตื่นเลยปลุกนาฬิกาปลุกแล้วยังอยากนอนต่อมันเป็นอาการของคนเหนื่อยที่แบบว่าไม่อยากลุกเลย แต่นางก็เปิดคำอธิษฐานแล้วก็นวดนมสาวนวดให้ตัวเองใช่ไหมคะแล้วก็ ฟังคำอธิษฐานไปสุดท้ายลุก ตึงตังขึ้นมาเลย7 โมงลุกตึงตังขึ้นมาก็เลยโทรมา เอ๊ะนางโทรมาตอนไหนว่าขอ ฝากอธิษฐานเผื่อด้วยนางโทรมาหาพี่
เมื่อเช้า
เย็นเมื่อวานเนาะให้พี่แอลอธิษฐานเผื่อแล้วก็น้องป้องด้วยเนาะก็แล้วก็อธิษฐานกับน้องตุ้ยด้วยกับแม่สายด้วย หมายถึงอธิษฐานหาทุกคนเลยโทรมาหาทุกคนเพื่อรับคำอธิษฐานเผื่อเนาะสุดท้าย ก็เหมือนพระเจ้าพลิก กับตาลปัตรมันร่างกายมันสดชื่นขึ้นมาเลย นางก็ถึงบอกว่า มันมีบางอย่างที่มันไม่อยากให้นางมา แต่พระเจ้าก็ชนะด้วยคำอธิษฐานของพี่น้อง